สวัสดีครับผมผมหนพันพยากรณ์จากเพจพันพยากรณ์กูกลับมาแล้วดวงในสัปดาห์ประจำสัปดาห์ที่ สิบแปด มีนาถึงที่ ยี่สิบสี่ มีนาห้าลัคนาราศีเด่นๆมีดังต่อไปนี้พี่น้องลัคนาราศีกรกฎพระอังคารดาวการงานท่านและเป็นดาวบริวารนายกเข้าพบมรณะปะกับพระเสาร์คู่ศัตรูทำให้การงานของท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแนวหรือเปลี่ยนสไตล์ท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนงานในช่วงระยะนี้เหมาะเหม็งสุดๆเลยแต่ใครที่ไม่สามารถทำงานได้ที่ทำงานกงสีทำงานเกี่ยวกับครอบครัวทำงานของตัวเองเป็นเจ้าของบริษัทพวกเนี้ยมันเปลี่ยนไม่ได้ท่านอาจจะต้องเปลี่ยนแนวทางเปลี่ยนสูตรใหม่ใช้วิธีใหม่ๆหาช่องทางใหม่ๆหาลูกค้าใหม่ๆเล่นสูตรใหม่ดีครับพระเสาร์เจ้าเรือนคู่อ่าท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องหุ้นส่วนคู่นะไม่ใช่เปลี่ยนผัวเปลี่ยนเมียไม่ใช่เปลี่ยนผัวไม่ใช่เปลี่ยนหุ้นส่วนอ่าหรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการหรือคู่ค้าคู่สัญญาต่างๆก็ต้องระมัดระวังเปลี่ยนแล้วมันดีไหมเนี่ยดีนะตอบเลยว่าดีเพราะว่าอังคารเองก็ได้พระศุกร์คู่มิตรนะเกาะร่วมอยู่ทำให้จบสิ่งเก่าเริ่มสิ่งใหม่ช่วงนี้ดีครับชอบอกชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามพันพยากรณ์นะครับผมติดตามได้ทั้งในส่วนของแอปฟ้าแอปดำแล้วก็แอปแดงเลยสนใจอยากดูดูส่วนตัวสามารถทักเข้ามาในส่วนของแอปฟ้านะครับแชทนะครับมีเอ็มเอ็นคอยตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงตั้งแต่มันตื่นก็ลาสวัสดี